สวัสดีค่ะ มา ตำขนมจีน ยั่วๆจ้ะกับสาวโคราช เป็นเยอรมนีจ้า มาเด้อจะเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้ะ ขอดคก <laughs> มาตำซั่วขนมจีนแซ่บๆ สวัสดีค่ะ มา ตำซั่วขนมจีนเนาะค่ะแซ่บ เรดี้ คล้ายๆหัวหัวไชเท้ากลมแดงอะจ้ะ radish เนาะ radish แต่ว่ามันคล้ายๆหัวไชเท้าแต่ว่าหัวไชเท้าแนวใหญ่ขาวนั่นยาวเนาะ จะมีแบบแนวกลมขาวแดงก็มีจ้ะอันนี้แดงเนาะค่ะ หัวไชเท้ากลมเนาะค่ะบางคนเขาพาเรียก radish radish แปลว่าภาษาไทยก็คือ เอ่อ หัวไชเท้าแดงกลมจ้ะเล็กเนาะ แล้วก็มีมะเขือเทศแดงสุกจ้ะ โอเค แล้วก็มีหมูยอเนาะค่ะตำขนมจีนผักกาดแก้ว มาล้างไม้ล้างมือแล้วเด้อ <coughs> มาจ้า มากินน้ำกันจ้ะ ใส่หมูยอ ใส่ขมิ้น แบตเตอรี่ บ่ได้ชาร์จไว้มือถือ ดูแต่หนัง <laughs> แซ่บ มาเด้อจ้ะ ตำขนมจีน หมูยอ น้ำปลานัวๆ ใส่ผงเอ่อขมิ้นลงไป อืม เผ็ดเอาเรื่องนะ มาเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆทั้งไกลทั้งไกลเนาะค่ะ ได้หยังกินนอกจ้ะ ขนมจีนเส้นแบบแห้ง เขาทำมาเป็นก้อน แล้วก็นำมาแช่น้ำห้านาทีแล้วก็ไปต้ม แซ่บนุ่มบ่เละจ้ะ บ่แม่นวุ้นเส้น ต้มไว้นานเละเส้น แต่เส้นขนมจีนอันนี้ แช่น้ำแล้วก็นำไปต้ม ต้มนานขนาดไหนก็บ่เละ เยอะมาก กินบ่หมดคือเก่า แซ่บ มาเด้อจ้ะเด้อ เอฟ ซี ก่อใหม่จ้า เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหล หอม แก้หวัดดี ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมาเด้อ กินบ่หมดหรอกจ้ะสาวโคราชก็จะ สาวไทย สาวโคราชก็จะไปกินรังบานเนาะค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ะ พูดโคราชเนาะค่ะก็คงจะเข้าใจกันเนาะ พูดภาษาอีสานก็พูดบ่ได้เนาะค่ะ เป็นคนโคราช แต่ว่ามักกินอาหารอีสานเด้อค่ะเด้อปลาร้านี่ของชอบเลยจ้ะ แจ่วบอง โอเคจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปละบ่หมดกินหลังบ้านต่อนะคะ